ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรออกมานะครับจากการนะครับประชุมสภาเมื่อวันที่ สิบสี่ ที่ผ่านมานะครับที่มีการโต้เถียงกันมีการเอะอะโวยวายกันในสภาก็ต้องบอกก่อนนะนี้ก็ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยก็หลายวันแล้วนะครับเห็นบอกว่าจะมีการเปิดเผยข้อมูลนะครับว่ามีผู้ช่วยสสบางคนนะครับผู้ช่วยสสบางคนเนี่ยอยู่นะครับเป็นเขาเรียกส่งเงินนะครับให้กลุ่มที่ไปสนับสนุนนะครับกลุ่มทะลุวังนะครับแล้วก็บอกว่านะครับว่าตัวเองเนี่ยนะครับก็มีนะครับเอกสารอยู่ในมือแล้วก็มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับว่าใครสนับสนุนบ้างซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ก็ทำให้ประชาชนนะครับมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ การที่ออกมาพูดแบบนี้นะครับเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยนะครับเป็นถึงรัฐมนตรีช่วยนะครับออกมาพูดกลางสภานะครับว่ามีข้อมูลหลักฐานนะครับว่ามีผู้ช่วยสสบางคนนะครับเข้าไปสนับสนุนกลุ่มที่ก่อความไม่สงบหรือกลุ่มที่โอ้โหไปป่วนกระบวนเสด็จกลุ่มที่จะล้มเจ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับที่พูดออกมาเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อมูลจริงมีหลักฐานจริงคำถามคือเป็นรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับทำไมไม่รีบจัดการกลุ่มคนเหล่านี้ทำไมไม่รีบจัดการคนกลุ่มนี้นะครับให้ปล่อยให้อยู่ได้ยังไงหรือจริงๆแล้วไม่มีหลักฐานอะไรเลยนะครับแต่เป็นการพูดลอยๆกล่าวลอยๆอยู่ในสภาเท่านั้นถามว่าวันนี้อย่าลืมนะครับว่าการที่ประชุมสภามันแพร่ออกไปนะครับทั่วโลกนะครับไม่ได้แค่ในประเทศไทยนะครับ แน่นอนครับต่างชาติก็ให้ความสนใจกับการเมืองของแต่ละประเทศเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้การพูดในที่ประชุมสภาเนี่ยมันเป็นการพูดออกไปแล้วมันอาจจะทำให้คนเข้าใจผิดเสียด้วยซ้ำนะครับแต่โชคอย่างดีตรงที่ว่าวันนี้มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยก็น่าจะเป็นการถ่ายทอดนะครับและก็ฟังมาจาก ถ่ายทอดออกมาแล้วก็ไม่สามารถที่จะไปเขาเรียกว่าไป ดูย้อนหลังได้หรืออะไรย้อนหลังได้ซึ่งแน่นอนครับนักข่าวเองก็ไม่สามารถที่จะวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์หรืออะไรได้ก็ต้องนำเสนอข่าวตามที่นะมีการพูดออกมาอะไรออกมามันจึงทำให้มีเกิดการเข้าใจผิดนะครับกันได้หลายๆอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ มันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่เหมือนเหมือนเหมือนเดิมที่ผ่านมา ทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันโดนเปิดออกมา ความจริงทุกอย่างมาเริ่มปรากฏออกมาว่าจริงๆแล้วการพูดแบบนี้มันเป็นการพูดลอยๆหรือเปล่านะครับพูดเพียงแค่นะครับต้องการให้คนเข้าใจผิดนะครับ ใครหรือเปล่านะครับ หรือเพียงแค่พูดเพื่อต้องการทำลายใครหรือเปล่านะครับ แต่ไม่มีหลักฐานไม่มีข้อมูลพูดขึ้นมาลอยๆแล้วสุดท้ายก็เงียบหายไปแต่อย่าลืมนะครับว่าวันนี้เราอยู่ในยุคของโลกโซเชียลอยู่ในยุคของโลกออนไลน์นะครับนักข่าวอาจจะเงียบจะหายไปนักข่าวตอนนี้ไม่มีการพูดถึงครับไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้ไม่มีการตามตามเรื่องนี้นะครับไม่มีอะไรเลยนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าช่องที่เป็นช่องของประชาชนอย่างผมเองเนี่ยผมบอกเลยผมไม่ใช่นักข่าวผมไม่ใช่สื่อแต่ผมเป็นช่องหนึ่งของประชาชนที่เอาข่าวมาพูดเอาข่าวมาวิเคราะห์นะครับแล้วก็สถานการณ์วิพากษ์วิจารณ์ในสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเราเป็นประชาชนผมเป็นประชาชนเนี่ยผมสามารถวิพากษ์วิจารณ์ได้อยู่แล้วผมสามารถตั้งคำถามได้อยู่แล้วผมสามารถวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะเพื่ออะไรครับเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าเอ้ยความจริงเนี่ยมันคืออะไรผมคิดว่าประชาชนหลายๆคนนะครับอาจจะยังไม่รู้นะครับและก็ยังไม่เข้าใจอะไรหลายอย่างและอาจจะได้ยินข้อมูลเพียงแค่ด้านเดียวก็มีนะครับอย่างกับที่เหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์แม้กระทั่งนักข่าวเอง ก็ต้องยอมรับว่าไม่ใช่เป็นแค่ตอนนี้นะครับเป็นมาตลอดนั่นก็คือใส่สีตีไข่แต่งเติมเพิ่มเข้าไปนะครับจากสิ่งที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยนะครับก็มีการใส่แต่งเติมขึ้นไปดูให้มันโอ้โหหนักกว่านะครับดูให้มันไอ้นี่กว่านะครับแต่ถามว่าการแต่งเติมการเพิ่มเสริมนั้นจุดประสงค์เพื่ออะไรเพื่อให้เกิดการแตกแยกกันหรือเปล่าเพื่อให้เกิดการเกลียดชังหรือเปล่าแต่ถ้าวันนี้เราเอาความจริงนะครับมาคุยกันเหตุการณ์จริงมาคุยกันมานำเสนอเหตุการณ์จริงๆโดยไม่แต่งเติมไม่ไม่ไม่มีการเพิ่มเติมเนี่ยการที่จะกระทบกระทั่งกันการที่เกิดความแตกแยกการที่เกิดความชิงชังเนี่ยมันจะน้อยลงไปหรือเปล่านะครับอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ผมก็ต้องพูดอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่นะครับข่าวที่ออกมาผมยอมรับนะครับว่าผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ผมฟังข่าวเนี่ยผมจะบอกเฮ้ยถ้าทำแบบนี้มันก็เกินไปทำแบบนี้นะครับ มันก็ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสถาบันที่สูงที่สุดถูกต้องไหมฮะแล้วก็การที่พระองค์ท่านนะครับอาสา เกี่ยวกับสถาบันพระกษัตริย์ทุกพระองค์เนี่ยเวลาที่ไปไหนมาไหนเนี่ยก็ต้องมีการอารักขามีขบวนเสด็จจะปิดถนนถนนผมไม่ได้ซีเรียสเลยจะปิดก็ปิดไปเลยนะครับเพราะเพื่อความปลอดภัยเพื่อความสะดวกสบายของพระองค์ท่านนะครับทุกพระองค์อยู่แล้วนะครับแต่การที่วันนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีใครก็ไม่รู้พยายามที่จะเข้าไปในขบวนไปแทรกขบวนหรือไปขวางขบวนอันเนี้ยมันก็ไม่สิ่งที่สมควรอย่างยิ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่มันไม่สิ่งที่สมควรตามแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆมันไม่ได้เป็นการขวางขบวนมันไม่ได้เป็นการที่พยายามแทรกเข้าไปในขบวนแต่มันเป็นเหตุการณ์ที่ขบวนเนี่ยนะครับก็ไปปกติเหมือนกับไม่ได้มีการปิดถนน ครับไม่ได้มีการปิดถนนก็คือขบวนเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆนะครับก็แต่มีรถนำอ่าก็มีรถนำรู้ว่ามันมีขบวนมารถก็นำนะครับเมื่อมีรถนำมีอะไรนำแน่นอนครับคนไทยเนี่ยครับเมื่อเห็นนะครับว่ามี รถนำขบวนมาไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเป็นใครก็แล้วแต่แยกนะครับก็พยายามเปิดทางเปิดทางให้ทีนี้พอเปิดทางให้ก็อาจจะมาถึงต้องแยกหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าที่ต้องต้องเรียกว่ามันต้องชะลอเพราะว่าจะไปเลยก็ไม่ได้ก็ต้องรอให้รถมาให้รถอีกฝั่งหนึ่งนะครับน้อยลงไปก็ไปแล้วมีการติดติดอาจจะติดอยู่และขบวนก็ปิดท้ายอยู่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่รักษาอารักขาเนี่ยปิดท้ายขบวนอยู่ซึ่งแน่นอนครับว่ากลุ่มนี้มามาถึงขบวนนะท้ายขบวนแล้วมาบีบแต่ถามว่าอันเนี้ยเป็นการกระทำที่สมควรไหมไม่สมควรอย่างยิ่งนะครับอย่าว่าแต่ว่าอ่าเป็นขบวนเสด็จเลยนะครับเป็น หน่วยรถกู้ภัยนะครับรถฉุกเฉินรถอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่สมควรที่จะไปบีบแตรนะครับไล่แบบนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างไงก็เลือกผมบอกแล้วว่าผมพูดตามเหตุการณ์ตำหนิตามเหตุการณ์เพราะฉะนั้นก็คือมันไม่สมควรแต่จะบอกว่าเฮ้ยคนกลุ่มนี้ไปขวางขบวนเสด็จไปพยายามแทรกขบวนเสด็จอันนี้มันก็ไม่ใช่มันคนละเรื่องเลยนะครับแต่คนกลุ่มนี้ทำความไม่เหมาะสมก็คือไปถึงหลังขบวนเสด็จนะครับแล้วนะครับมีการบีบแตรนะครับซึ่งแน่นอนครับเขาบอกว่าเขาอาจจะรู้หรือไม่รู้อันนี้ก็และก็ว่ากันไปแต่ที่แน่ๆนะครับก็มีการไปโต้เถียงกับเจ้าหน้าที่ที่อารักขาซึ่งเจ้าหน้าที่อารักขาก็มีการอธิบายว่ามีขบวนเสด็จนะอย่างงู้นอย่างนี้นะแต่ทางนี้ก็ยังไม่สงบลงก็ยังมีการโต้เถียงกันอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าวันนี้ข่าวมันออกมาตรงๆว่าเฮ้ยขบวนเสด็จมาติดไฟแดงอยู่กำลังจะไปแล้วกลุ่มนี้วิ่งมาพอเจอขบวนเสด็จก็มาบีบแตรขบวนเสด็จนะครับแต่ข่าวที่ออกมาที่ผมฟังทีแรกคือมีการไปขวางขบวนเสด็จคำว่าขวางนี่ก็คือขบวนเสด็จวิ่งไปแล้วตัวเองวิ่งขับรถเข้าไปขวางหน้าเลยปาดเข้าไปเงี้ยหรือพยายามแทรกเข้าไปในขบวนเสด็จก็คือขบวนเสด็จมีหลายๆมีหลายๆคันถูกต้องไหมพยายามแทรกเข้าไปในขบวนอันนี้ก็ไม่สมควรอันนี้คือสิ่งข่าวที่ฟังนะครับข่าวที่ออกมาตอนนั้นข่าวมันไม่ได้ออกมาว่าเฮ้ยนะครับมาเจอขบวนเสด็จแล้วคนนี้อ่ากลุ่มนี้บีบแตรนี่แหละครับมันถึงทำให้เกิด เกิดปรากฏการณ์นะครับเกิดปรากฏการณ์ที่เกิดความเกลียดชังขึ้นเกิดความไม่ชอบขึ้นมานะครับ สุดท้ายแล้วมันก็มีการเกิดมานะครับก็มาปั่นกระแสกันต่อในเรื่องของการโอ้โหต้อง save ต้องอะไรเนี่ยผมถึงได้บอกว่าบางครั้งเนี่ยการที่ทำอะไรแล้วให้มันเป็นไอ้นี่ขึ้นมาเนี่ยมันสร้างเรียกว่าจุดเล็กๆกลายเป็นจุดใหญ่ๆนะครับทำให้เกิดการแตกแยกแล้วถามว่าวันนี้แน่นอนครับว่าผมก็ต้องยอมรับนะผมไม่ได้ว่าอะไรเลยนะครับผมก็ต้องยอมรับว่าวันนี้ข้าราชการถ้าเขาบอกว่าต้องให้ใส่เสื้อสีม่วงนะครับเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติอะไรมีเหรอข้าราชการคนไหนจะไม่ใส่แล้วประชาชนทั่วๆไปนะครับถ้ามีคนมาบอกยังไงก็ต้องใส่ครับถ้าไม่ใส่ก็จะกลายเป็นว่าเฮ้ยมึงไม่รักสถาบันไม่รัก อ่า เจ้าอย่างนี้เหรอครับเราจะอยู่กันแบบนี้เหรอครับจริงหรือเปล่าครับวันนี้เราต้องพูดความจริงกันถูกต้องไหมฮะวันนี้คนที่รักสถาบันรักพระมหากษัตริย์รักพระองค์ท่านนะครับในการแสดงออกของแต่ละคน มันไม่เหมือนกันอย่าให้เอาสีเสื้อมาแบ่งแยกเหมือนกับที่ผ่านมานะครับแต่ละวันนี้เราต้องเอาความจริงมาคุยกันสิ่งไหนที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็ว่ากันไปแต่ถามว่าวันนี้สำหรับผมผมมองว่าถ้าวันนี้นะครับเกิดสมมตินะครับขบวนเสด็จวิ่งไปแล้วคนเนี่ยประชาชนธรรมดาเนี่ยนะครับสามารถเข้าไปแทรกขบวนเสด็จได้เข้าไปฝังขบวนเสด็จได้ ผมถือว่านะครับการอารักขาเนี่ยนะครับไม่สมบูรณ์ การอารักขาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตาม ที่ปกติเพราะว่าการอารักขาเนี่ยแน่นอนครับว่าหน้าที่ในการอารักขาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดไม่ให้สามารถให้ใครเข้ามาแทรกในขบวนก็ได้ไม่สามารถให้ใครมาขวางขบวนได้นั่นคือการอารักขาที่ดีที่สุดถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพในการอารักขาขบวนเสด็จนะเป็นแบบไหนอันนี้เราต้องมาทบทวนกันหรือเปล่าหรือการที่ว่าเอ๊ะเราไปแบบเนี้ยนะครับการอารักขามันมันมันไอ้นี่หรือเปล่าหรือวันเนี้ยนะครับการที่ไปแล้วนะครับขบวนเสด็จไปนานแล้ว ชุดอารักขาที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ ยังช้าอยู่หรือเปล่ายังไม่ได้ต่อเนื่องหรือเปล่า หรือนะครับยังเอเล่เอเลย ยังเฉยอยู่หรือเปล่าหรือว่าพออารักขาไปแล้วประมาณสักหนึ่งนาทีก็ปล่อยปล่อยกันตามไปเลยหรือเปล่าหรือยังไงอันนี้ก็ต้องไปไปทบทวนดูอย่างที่ผมบอกว่าวันนี้ถ้าเราเอาความจริงมาพูดกันเอาความจริงมาคุยกันนะครับความแตกแยกนะครับความคิดเกลียดชังมันก็จะลดน้อยลงไป ผมไม่ได้บอกผมไม่ได้สนับสนุนกลุ่มทะลุวังในสิ่งที่กระทำบางอย่างนะครับแต่บางอย่างก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถกระทำได้และเป็นสิ่งที่ถูกต้องแต่วันนี้สิ่งที่ผมนะครับบอกได้เลยว่าอย่างชัดเจนนั่นก็คือเรื่องของการที่ใช้ความรุนแรงนะครับใช้ความรุนแรงไปทำร้ายคนอื่นแล้วบอกว่ารักสถาบันและปกป้องสถาบันและอีกอย่างหนึ่งตอนนี้นะครับผมก็ไม่อยากให้ในสภานะครับเกิดภาพที่ทุกคนดูเข้าไปแล้วเฮ้ยมันเป็นพวกอันธพาลในการชุมนุมหรือเปล่าในการพูดในสภาโอ้โหว่าคนนั้นนะครับไปอ่าสอ่ามีมีสสผู้ช่วยสส นะไปสนับสนุนกลุ่มนี้เป็นท่อน้ำเลี้ยงส่งเงินให้ได้มีหลักฐานมีข้อมูลมีอะไรอยู่ชัดเจนอยู่ในมือแต่ทุกอย่างก็เงียบไปไม่ยอมเปิดเผยไม่ยอมอะไรเงียบไปนะครับและก็ไม่ยอมดำเนินการใดๆแบบนี้มันเป็นการสร้างนะครับ ให้คนอื่นหรือเปล่ามันเป็นการว่าคนอื่นหรือเปล่ามันเป็นการใส่ร้ายคนอื่นหรือเปล่ามันเป็นการโจมตีคนอื่นหรือเปล่าโดยใช้สภานะครับในการพูดเพราะฉะนั้นวันนี้เวลาที่เราพูดอะไรก็เอาหลักฐานมาคุยกันถูกต้องไหมโต้กันถูกต้องไหมฮะแต่วันนี้การพูดลอยๆในสภามันใช่หรือเปล่าครับผมก็ต้องออกมาพูดว่าวันนี้ผมยังรอนะครับคุณชาดาที่พูดเอาไว้นะว่านะมีผู้ช่วยสสนะครับผู้ช่วยสสเนี่ยไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นของพรรคไหนก็จริงแต่เป็นผู้ช่วยสสนะครับให้นะครับมีท่อน้ำเลี้ยงนะครับส่งเงินสนับสนุนให้กับกลุ่มนี้แล้วก็บอกว่าตนเองเนี่ยก็มีข้อมูลด้วยนะครับมีข้อมูลตนเองเนี่ยมีเอกสารแล้วก็มีข้อมูลอยู่ในมือนะครับว่าใครสนับสนุนเงินบ้าง การพูดแบบนี้แน่นอนครับว่าทุกคนก็ต้องรู้นะครับการกระทำก็ต้องรู้ว่าพูดถึงพรรคก้าวไกลแล้วไหนล่ะครับหลักฐานไหนล่ะครับข้อมูลเปิดเอามาให้ประชาชนรู้สิครับประชาชนรออยู่อย่างเงียบอย่าเฉยพูดแล้วรับผิดชอบคำพูดตัวเองด้วยในเมื่อตัวเองบอกว่าเป็นตัวเองบอก ตัวเองประกาศว่าตัวเองเป็นคนจริง คนจริงก็ต้องทำจริงและพูดจริงนะครับมีหลักฐานจริงค่อยพูดจริงไม่ใช่บอกวันนี้มีข้อมูลแต่ยังไม่มีหลักฐานถ้ามีข้อมูลแสดงว่ายังยังไม่มีหลักฐานแสดงว่าข้อมูลนั้นเป็นข้อมูลเท็จหรือเปล่ามีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ